โอ้ย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เรามาทำงานตอนกลางคืนเนี่ยโอ้และดูเหมือนว่าเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าคืนนี้เนี่ยมันจะมีอะไรสนุกๆให้เราทำด้วยโอ้มี Post-it ติดอยู่ด้วยไหนขอดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
เอาของไปทิ้งในถังขยะตรวจตาความเรียบร้อยภายในร้านด้วย และอีกอย่างเนี่ยอย่าลืมเอาของเติมสต็อกด้วย
จัดไปพี่ชาย เวลาตอนกลางคืนเนี่ยมันช่างเงียบซะเหลือเกินเปิดวิทยุสักหน่อยก็แล้วกัน จะแปรปรวนขึ้นหน่อย วิทยุเป็นอะไรเนี่ยฮะ
ลูกอีแหม่ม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 
ไอ้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกกันว่าถ้ามันพังเนี่ยให้ลองทุบดูโอ้ชิบหายแล้วมันพังซะแล้ว โห ฝนตกเลยเนี่ย โอ้มีลูกค้าเข้าร้านแล้ว เชิญครับ โอ้สวัสดีครับคุณลูกค้า
ไอ้หนูเหล้า3 ขวดนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวผมดูให้นะครับทั้งหมดราคา329เหรียญครับเอ้าเฮ้ยคุณป้าไปไหนแล้วอ่ะ เอ้าคุณป้าชิงเหรอเนี่ยนี่กระดาษอะไรเนี่ย
ไว้เจอกันครั้งหน้านะไอ้หนู
อะไรวะเนี่ยแค่มาทำงานกลางคืนครั้งแรกเนี่ยก็โดนซะแล้วเหรอเนี่ย เชี่ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้คุณลูกค้ากลิ่นปากเหม็นมากเลยครับคุณลูกค้าต้องการอะไรครับ คุณลูกค้าพูดที่อะไรครับเนี่ยผมฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ อ๋อยาแก้ไอใช่ไหมครับได้เลยครับเดี๋ยวจัดให้ครับ ลูกค้าช่วยเงียบๆนะครับพอดีว่าผมตั้งใจหา โอเคกูไม่ไหวละ ตายแล้วร้านพังซะแล้ว